เกิดอะไรขึ้นกับเนปาลทำไมถึงเป็นหนึ่งประเทศที่จนที่สุดในเอเชีย เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งละกันนะครับ เรื่องวันนี้ที่อยากจะมาชวนทุกคนคุยสนุกสนุกเพลินๆละกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในประเทศที่ผมว่าอยู่ในหน้าข่าวในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาแน่ๆครับ นั่นก็คือเนปาลนั่นเองครับ เรียกว่าเกิดสงครามกลางเมืองเลยก็ได้ครับ มีการยึดอำนาจจากฝั่งประชาชน เผารัฐสภา เผาห้างเผาทุกอย่างนะครับ รวมถึงขั้นมีการจัดตั้งอะไรการผ่าน Discord ต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเนปาลอีกมุมหนึ่งให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาของเนปาลที่พาเขามาถึงจุดนี้นะครับมันลากยาวมา 200-300 ปีเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะทำความเข้าใจประเทศเนปาลนะครับว่าเขาเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเนี่ยผมอยากจะพาทุกคนย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของประเทศเขาเลยครับประเทศของเนปาลนะครับอยู่ในภูมิประเทศที่เรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกันนะครับในมุมมองหนึ่งคือด้วยภูมิประเทศของเขาเนี่ยเป็นภูเขาสูงล้อมรอบนะครับมีทั้งหิมาลัยมีทั้งเอเวอเรสต์ต่างๆเนี่ยเราเห็นได้ว่ามีภูเขาเป็นจุดขายของประเทศเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพอมีภูเขาเยอะแถมไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับดังนั้นมันเลยทำให้เวลาการขนส่งการทำอะไรก็ตามการพัฒนาต่างๆเนี่ยทำได้ยากและถ้าเกิดจะทำนะครับมันจะมีต้นทุนที่สูงกว่าประเทศอื่นๆที่ไม่ได้ล้อมด้วยภูเขา หรือว่ามีทางออกที่ติดทะเลนั่นเองครับดังนั้นจุดหนึ่งที่เป็นจุดขายของเนปาลแล้วเรียกว่าเป็นแบบ destination ของทั่วโลกเลยครับนั่นคือธรรมชาติที่มันสวยนั่นเองครับที่เนี้ยพอผู้คนนึกภาพแบบนี้ทุกคนก็อาจจะคิดว่าโอ้โหอย่างเนปาลนี่น่าจะแบบท่องเที่ยวขายดี เพราะว่าทุกคนอยากจะไปเที่ยวภูเขากันใช่ไหมครับแต่ว่าต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ครับว่าอย่างภูเขาพวกเขาเนี่ยครับหน้าที่เป็น high season หรือว่าให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปได้จริงๆนะครับมันแค่3 เดือนต่อปีเท่านั้นเองครับดังนั้นหมายความว่ารายได้ครับแค่ช่วง 3 เดือนเท่านั้นเองมันก็ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงประเทศของเขานั่นเองครับดังนั้นเขาก็จะต้องไปหาทางเลือกอื่นๆครับอย่างเช่นเรื่องของการเกษตร อย่างการเกษตรนะครับมันก็จะมีการทำพืชได้ทำอะไรบ้างนะครับแต่ว่าด้วยภูมิประเทศด้วยโนว์ฮาวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยพืชที่เขาทำได้เนี่ยมันก็จะมีแค่ข้าวสาลีมีแค่ข้าวโพดนะครับแล้วก็ต้นทุนในการผลิตต่อ1ไร่ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศที่เขาทำส่งออกข้าวสาลีกับข้าวโพดโดยตรงแล้วกันนะครับดังนั้นการแข่งขันตรงเนี้ยก็ทำได้ยากอีกครับทุกคน ซึ่งแน่นอนครับพอมาถึงตรงนี้นะครับท่องเที่ยวก็ยากทำไมเพราะมันได้แค่ 3 เดือน การเกษตรก็ไม่สามารถพัฒนาได้ดังนั้นทางออกของเนปาลครับนั่นก็คือการพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมนั่นเองครับแต่ว่าบอกกับทุกคนแบบนี้ก่อนนะครับว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่โอมีเงินยัดลงไปตั้งโรงงานทำฐานการผลิตและผลิตได้นะครับแต่ว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นแผนระยะยาวลงทุนต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนได้รับความร่วมมือนะครับทั้งจากภาครัฐเอกชน เรื่องของประชาชนต่างๆเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นปึกแผ่นอันเดียวกันนะครับเพื่อเดินทางไปสู่ข้างหน้า ถ้าผมอยากจะยกตัวอย่างประเทศหนึ่งที่มีความใกล้เคียงเนปาลมากๆแต่ว่าสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมพัฒนาคนของเขาได้ดีมากๆครับนั่นคือสวิตเซอร์แลนด์ครับถ้าทุกคนลองไปดูที่ภูมิประเทศของสวิตเซอร์แลนด์นะครับภูมิประเทศเหมือนกันเลยครับมีภูเขาเยอะนะครับ ไม่มีที่ติดทะเลนะครับการท่องเที่ยวสวยงามนะครับแต่ทุกคนลองดูสวิตเซอร์แลนด์เปรียบเทียบกับเนปาลในช่วงที่เขาสร้างประเทศนะครับ ความร่วมไม้ร่วมมือความมองเห็นภาพเดียวกันการลงทุนอย่างต่อเนื่องการพัฒนาบุคลากรในประเทศนะครับแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับซึ่งถ้าเกิดเรากลับมาที่เนปาลนะครับ มันไม่ได้เกิดภาพนั้นไม่ได้เกิดภาพเดียวกับสวิตเซอร์แลนด์ครับแต่ว่า3ปาร์ตี้นี้นะครับถูกแยกออกจากกันแล้วก็ทำงานต่างคนต่างทำงานเลยครับปัญหาหนึ่งที่มันฝังรากลึกในเนปาลนะครับมามากกว่า 200-300 ปีเลยครับนั่นคือปัญหาเรื่องของการเมืองนั่นเองครับถ้าทุกคนย้อนไปดูเรื่องระบบการปกครองเรื่องของอำนาจของเนปาลนะครับผมบอกเลยครับว่างงจริงๆครับเพราะว่าเริ่มต้นด้วยกษัตริย์ถูกไหมครับแต่ว่ามีตระกูลหนึ่งขึ้นมาแทรกแซงอำนาจกษัตริย์แล้วก็พยายามครอบครองอำนาจนะครับคนเนปาลหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยเหมือนล้อเลียนกันเลยนะครับว่าเหมือนกับที่เนปาลเนี่ยมี2ราชวงศ์ครองอำนาจกันอยู่เลยเนาะดังนั้นครับมันก็เลยกลายเป็นแบบอะไรที่มันแบบก้ำกึ่งมันไม่ได้แบบ เด็ดเสร็จเบ็ดขาดต่างๆนะครับแต่ว่าพอมาหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาก็เกิดกลัวคอมมิวนิสต์ขึ้นมาครับเขาก็เลยมีการแบบดึงระบบกษัตริย์กลับมาแบบเต็มตัวนะครับแล้วก็งงอีกครับทุกคนพอเกิดสงครามเย็นนะครับก็มีการแบ่งออกเป็น2ฝั่งอีกนะครับคนในประเทศเนี่ยก็คือเป็นเหมาอีสกับฝั่งสันตินะครับเหมาอีสก็จะเป็นแบบเรื่องแบบใช้พกอาวุธอะไรต่างๆหน่อยนะครับนั้นพอมันมีความขัดแย้งกลุ่มหนึ่งหัวรุนแรงกลุ่มหนึ่งสันตินะครับแน่นอนครับมันก็เกิดสงครามกลางเมืองนะครับแล้วมาหลังปี 2000 นะครับทุกคนก็เกิดราชวงศ์ยิงกันเองอีกในวงกษัตริย์เองกันเนี่ยคือทานข้าวกันอยู่ครับแล้วก็ยิงกันเลยนะครับยังไม่จบเท่านั้นนะครับมันก็ยังมีสงครามการเมืองรากยาวมาต่อเนื่องจนปี 2008 เนี่ยที่เนปาลก็มีการยกเลิกระบบกษัตริย์อีกนะครับแล้วก็แปรรูปเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐนะครับก็จะมีทั้งนายกมีทั้งประธานาธิบดีนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าแค่เล่ามาช่วงหนึ่งนาทีที่ผ่านมาเนี่ยสับไปสับมามี2ราชวงศ์ยกเลิกกษัตริย์เอากษัตริย์กลับมามีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองหมุนไปหมุนมาไปหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพจริงๆเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนกับ1บริษัทหนึ่งนะครับที่กลุ่ม CEO กลุ่มประธานบริหารต่างๆนะครับพยายามขัดแย้งเปลี่ยนการปกครองแย่งอำนาจกันไปแย่งกันมานะครับโดยที่ไม่สนใจพัฒนาสินค้าไม่สนใจพัฒนาบริการไม่สนใจพัฒนาบุคลากรนะครับทั้งที่ประเทศรอบข้างเนี่ยเขาไปไหนต่อไหนไปไกลแล้วนะครับแล้วอย่างเนปาลเนี่ยครับประเทศเขาไม่ได้มีความได้เปรียบเชิงเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของที่ตั้งทำเลไม่มีเลยนะครับภาพในการพัฒนาก็ไม่ได้มองไปข้างหน้านะครับ ที่นี่ครับผมอยากให้ทุกคนลองใส่หมวกเป็นคนเนปาลดูนะครับประเทศผู้นำก็แย่งชิงอำนาจเด็ดการมีสงครามการเมืองการพัฒนาการท่องเที่ยวก็ทำไม่ได้เกษตรก็ปั้นไม่ขึ้นอุตสาหกรรมไม่ต้องพูดถึงไปต่อไม่ได้แน่ๆถ้าทุกคนเป็นคนเนปาลทุกคนจะทำยังไงกันครับแน่นอนครับว่าคนหนุ่มสาวไม่อยู่ที่เนปาลครับเขาย้ายออกมาครับย้ายออกมาทำงานที่ต่างประเทศนะครับแล้วส่งเงินกลับไปเนี่ยยังดูมีรูปมีรอยที่จะรอดมากกว่าเลยนะครับจากข้อมูลเนี่ยบอกเลยนะครับว่า1ใน3ของ GDP เกิดจากการที่คนเนปาลออกไปทำงานต่างประเทศแล้วโยนเงินกลับมาเนี่ยแหละครับเรียกว่าคนเนปาลนี่คือเกิดเหตุการณ์เรียกว่า สมองไหลขั้นสุดนะครับ ซึ่งไอการสมองไหลแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีครับทุกคน ถ้าเกิดมองรัฐรัฐหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับ การที่ไม่มีคนในประเทศบุคลากรในประเทศไม่เก่ง ถูกเอาตัวไปประเทศอื่นหมดนะครับ คนเก่งๆไปสร้าง GDP ประเทศอื่น ไม่มาพัฒนาตัวเอง ไม่มาระดมสมองพัฒนาประเทศตัวเองนะครับ รัฐก็เก็บภาษีไม่ได้ครับ เก็บภาษีไม่เข้าเป้า แต่รายจ่ายยังมาอย่างต่อเนื่องครับ คิดง่ายๆนะครับ รายได้ตก รายจ่ายเพิ่มเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่รัฐทำก็คือการกู้เงินนั่นเองครับ พอก็เริ่มจากการกู้เงินเนี่ยช่วงแรกๆเนปาลไม่ใช่คนที่แบบมือเติบหรือว่ามีหนี้ต่อ GDP ที่สูงนะครับ จากในอดีตเนี่ยประมาณ 25% ของ GDP นะครับ แต่ว่าพอมีแนวโน้มกู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 42-43% ของ GDP นะครับ และแนวโน้มในอนาคตถ้าเนปาลไม่ปรับอะไร มันก็จะมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ และความขัดแย้งที่มันเด่นชัดมากขึ้น ถึงขนาดประชาชนลุกขึ้นมาเผาทรัพย์ของเอกชนนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความช่วยเหลือจากต่างประเทศ ไม่ต้องพูดถึง FDI ที่ต่างประเทศจะมาลงทุนเลยนะครับ มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ที่นี่ครับเราก็จะว้าภาพมาปัจจุบันนะครับ ว่าผมพยายามปูให้เห็นแล้วว่าเนปาลเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไม่สามารถพัฒนาต่อได้ แล้วเกิดถึงความสิ้นหวังถึงขั้นแบบสงครามกลางเมืองและเผากันเลยนะครับ ซึ่งในปี 2025 นะครับมันก็เกิด ความวุ่นวายหลากหลายเรื่องขึ้นกัน แล้วก็มีฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดออกนะครับ คืออย่างปี 2025 เนี่ยมันก็จะมีการที่คนที่เป็นอดีตกษัตริย์ที่ถูกล้มอำนาจไปเนี่ยอยากบอกว่าให้ช่วยคืนอำนาจมาให้หน่อยนั่นแน่นอนครับมันมีกลุ่มคนที่รักกษัตริย์อยู่แล้วเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ถูกปลุกขึ้นมาจากการที่เขารักกษัตริย์นั่นแหละครับแต่ว่าระเบิดลูกสุดท้ายหรือว่าฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดลงนะครับมันก็เกิดช่วงต้นเดือนกันยา 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับคือมันมีคลิปคลิปหนึ่งครับที่ชื่อว่า Nepo Baby ซึ่งมันเป็นคลิปเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยประเทศเรามันย่ำแย่ขนาดนี้หนักขนาดนี้นะครับแต่ว่าพวกนักการเมืองลูกหลานนักการเมืองนะครับกลับใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่ายหรูมากเหมือนกับอยู่กันคนละโลกเลยนะครับแล้วทีเนี้ยพอคลิป Nepo Baby ออกไปนะครับทางภาครัฐแก้ปัญหาผมว่าแก้ปัญหาได้แย่ที่สุดเลยครับคือเขาทำการแบนโซเชียลมีเดียทั้งหมด 26 แพลตฟอร์มครับทุกคน เพราะว่าคลิปมันทำให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็เปิดเผยความจริงมากเกินไป เขาก็เลยจับแบนโซเชียลเลยครับ มันก็เลยเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เหมือนกับคนรุ่นใหม่หรือคนเนี่ยเขาก็เสพโซเชียลแล้วก็สามารถออกความคิดเห็นได้ แต่พอถูกปิดปากปิดโซเชียลนะครับ มันก็เลยกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดลงนะครับ มันก็เลยเป็นภาพข่าวที่ทุกคนเห็นเลยครับ เผาทุกอย่าง เผารัฐสภา เผาโรงแรม เผาบ้านนักการเมืองนะครับ เผาสนามบิน แล้วก็แน่นอนครับว่าก็มีการเลือกตั้งทำอะไรกันใหม่ใน Discord ต่างๆขึ้นมา แล้วก็จัดตั้งผู้นำคนใหม่ขึ้นมานะครับดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่คนคนเรานะครับถูกบีบถูกกดดันให้จนไม่เหลือทางรอดนะครับ สุดท้ายแล้วครับมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่แบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเนปาลเนี่ยผมว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆครับว่าประชาชนถูกกดมาตลอดหลายร้อยปีนะครับไม่ใช่เพิ่งถูกกด แต่ว่าทุกอย่างมันเริ่มเด่นชัดมากขึ้น แล้วทุกอย่างมันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆจนคนรู้สึกว่าไม่มีทางออกไม่มีอนาคตนะครับ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจลงถนนแล้วก็เผาทุกอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ทั้งหมดเนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเนปาลมาถึงขั้นที่แบบเผาทุกสิ่งทุกอย่างราบเป็นหน้ากองแล้วก็จัดตั้งระบบการปกครองกันเองเลยนะครับจะเห็นได้ว่าปัญหามันไม่ได้เพิ่งเกิดเดือน 2 เดือนแต่มันเกิดมาเป็นหลายร้อยปีแล้วประชาชนถูกกดหัวมาเป็นเวลานานนะครับแล้วฟางเส้นสุดท้ายก็คือการแบนโซเชียลที่เหมือนกับเป็นสื่อในมือของเขาเป็นความบันเทิงในรูปแบบหนึ่งของเขาแล้วพอถูกกดลงไปปุ๊บมันก็เลยเหมือนปุ่มนิวเคลียร์เลยครับทุกคนทุกอย่างมันก็เลยเละราบเป็นหน้ากอง ซึ่งถ้าเกิดจะพูดว่าเนปาลนะครับเป็นหนึ่งประเทศที่ใกล้เคียง failed state มากที่สุดเนปาลนี่คือชัดมากๆว่าเรียกว่า failed state แล้วก็ไม่ผิดนะครับแล้วจุดจบของหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรผมว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าติดตามนะครับว่าถ้าเกิดผมก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างรุนแรงแล้วการที่จะมีเงินจากข้างนอกเข้าไปช่วยเหมือนกับประเทศอื่นๆที่ช่วยให้รอดพ้นวิกฤตมาได้เนี่ยค่อนข้างยากในช่วงนี้ถ้าการเมืองไม่นิ่งทุกอย่างจัดการไม่ได้นะครับมันก็จะไม่มีเงินเข้าไปนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่าเนปาลจะเป็นอย่างไรประเทศจะล่มสลายเลยไหมจะมีการแบ่งแยกดินแดน เกิดขึ้นเป็นเนปาลเหนือเนปาลใต้ไหมนะครับหรือว่าเนปาลจะหายไปจากแผนที่แล้วก็ถูกรัฐอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามานะทุกคนคิดว่าปลายทางของเนปาลเป็นยังไงบ้างอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ส่วนถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้ด้วยนะครับ